Good afternoon มาแล้ว มาแล้ว ไอ้หนุ่มเพลย์บอย มื้อนี้สิมาไลฟ์สดดอกไม้หน้าบ้านให้เบิ่งว่ามันงามส่ำใดเลยพี่น้อง ดอกทานตะวันเล็ก ดอกทานตะวันใหญ่ มีครบเบิด มีฮอดผักชีพี่น้อง ปลูกเต็มหน้าบ้าน <laughs> เอามาตามเบิ่ง เฮาสิถ่ายให้เบิ่งว่าเป็นจั่งใดพี่น้อง โอเค เอาบัดนี้ จับมาเริ่มที่พี้แล้วพี่น้อง หากะหดน้ำแล้วพี่น้องพี้ บรรยากาศนี่เด้ หน้าบ้านเฮานะ ต้นดอกทานตะวันเล็กพี่น้อง ตัวนี้พุ้น กำลังสิใหญ่พี่น้องนี่ เฮาปลูกมาจำถนนหลวงเขาพี้เด้พี่น้องพี้ หากะหดน้ำแล้ว เฮ็ดโคกหนองนาให้ได้พี่น้องพุ้นเด้ เฮาเฮ็ดเป็นฮ่องน้ำมาจังซี่ เฮาเปิดนี่เด้ เป็นฮ่องน้ำ เฮาปล่อยน้ำมาเต็มนี่พุ้นน่ะ ตัวนี้พี่น้อง ดอกทานตะวันเล็กเฮาพุ้นน่ะ ดอกทานตะวันเล็กหน้าบ้านใหญ่แล้วพี่น้อง เพียงหัวเข่าละ ดูดิ ดู ผู้ดี ผู้ดีเพียงหัวเข่าพี่น้อง โอ้ ลีเดียรัตน์ ขอบใจอีหล่าเข้ามาเบิ่ง กำลังรีวิวดอกไม้ ดอกทานตะวันหน้าบ้าน ไปช้อปปิ้งหากะมาเมื่อยแฮง มาหดสวนอยู่หน้าบ้านพี่น้อง อันนี้ ดอกทานตะวันเล็กนะครับผม พุ้น หลายแท้หลายว่าพี่น้อง ออกเดือน 9 นี่ออกดอกเหลืองอร่ามหมดเลยพี่น้องนี่พุ้น เฮาปลูกไปฮอดถนนหลวงเขาพุ้นนะ <laughs> ปลูกแต่หน้าบ้านยันไปฮอดพุ้นละ กลางถนนอันนี้ เฮาหากะหดน้ำแล้วพี่น้อง โอ้ ไปช้อปปิ้งหากะมาพี่น้อง ไปเลาะผู้เดียว แล้วก็ไปฮับมาดามอยู่โรงการ พอดีมาฮอด นี่ดอกทานตะวันเล็ก จักหน่อยไปเบิ่งดอกทานตะวันใหญ่พี่น้องนี่ พุ้น เฮาปลูกไปฮอดพุ้นนะพี่น้อง จำถนนหลวงเขาพุ้นนะ พุ้น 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 <laughs> พุ้นนะ จำถนนลาดยางเขาพุ้นละพี่น้องพุ้น ว้าย ยามเดือนท้ายเดือน 8 พี่น้องมาถ่ายรูปเด้อพี่น้อง ดอกมันเหลืองงามปานอยู่ทุ่งดอกทานตะวันนี่พุ้น อันนี้ดอกทานตะวันเล็กนะครับผม นี่นะ เป็นดอกทานตะวันเล็กพี่น้องเอ้ย มาหดแล้วก็นั่งชมสะออนพี่น้องพุ้นนะ หดแล้วแล้วก็นั่งชมสะออนมันงามพี่น้อง <laughs> มื้อวันพักผ่อนพี่น้องไปเที่ยวมา โอ้ ไปช้อปปิ้งมาตั้งแต่ 9 10 โมงเช้าพี่น้อง หากะมาหว่าง 3 โมงปลายเนี่ย ไปช้อปปิ้งแล้วก็เลยไปฮับมาดามเนี่ย มาดามเลยกันพุ้นนะ เบิ่งดอกทานตะเวนข่อยพี่น้อง งามแท้งามว่าพุ้นนะ บ่ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่นี่มันประมาณห้วย 200 กว่ากกพุ้นเลยพี่น้อง เป็น 200 กว่าต้นพุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ ยาวไปพุ้น พุ้นละพุ้น เบิ่งเด้อ สิถ่ายดึงเข้ามาให้เบิ่งพุ้นนะ ปีนี้เฮาจ่งไว้หลายพี่น้อง ปีกายเนี่ยเฮาเฮ็ดเป็นน้อยๆ เป็นแถว ปีนี้ห้วย 200 หรือ 300 ต้นพุ้นละพี่น้องนี่พุ้น บ่แม่น อันนี้ดอกทานตะวันเล็ก บัดนี้เฮาสิไปถ่ายดอกทานตะวันใหญ่ให้เบิ่งบัดนี้ นี่ดอกทานตะวันใหญ่นี่พี่น้องนี่พุ้นนี่ อ้าว อันนี้มันดอกทานตะวันเล็ก เบิ่งก่อนพุ้น ดอกทานตะวันเล็ก อยู่โคกหนองนา จักหน่อยเฮาสิถ่ายฮ่องน้ำเฮาให้เบิ่ง เฮาเฮ็ดโคกหนองนาอยู่หน้าบ้านเลยพี่น้อง <laughs> เห็นเขาเฮ็ดเอาบัดนี้ อันดอกทานตะวันเล็กไปแล้วบัดนี้พี่น้อง มาเบิ่งดอกทานตะวันใหญ่บัดนี้นะ ดอกทานตะวันใหญ่นี่ ห้วย ดอกทานตะวันยักษ์แล้วพี่น้องบัดนี้ อยู่นี่ดีข้างหลังพันพุ้น เพียงแอวแล้วดอกทานตะวันยักษ์นะพุ้น เห็นบ่ นี่ พอดีเพียงแอวเขาพอดีพี่น้อง นี่ออกดอกแล้วเด้นี่พุ้น เพียงแอวแล้วนี่นะ เอา เฮาสิถ่ายให้เบิ่งดอกทานตะวันยักษ์ว่าซั่นนี่พุ้น นี่ อ๋อ ตัวนี้เฮากินดอกได้พี่น้อง กินหมากได้ตัวนี้นี่พุ้น ออกหมากแล้วนี่ดิ สอง สาม แต่ว่าต้นสูงเด้พี่น้อง เพียงแอวแล้วเด้พุ้น นี่สองต้นติดกันต้นใหญ่นี่พุ้น เพียงแอวหั่นละพุ้นนะ พุ้น มันขึ้นหลายพี่น้องนี่ จะฝากนี่เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ต้นนี้ นี่กำลังขึ้น อันนี้บ่ทันใหญ่ แต่เพียงหัวเข่า ตัวนี้กำลังเพียงหัวเข่า นี่ ห้า หก เจ็ด นี่มึงเฮาสิแทกให้เบิ่งดูมันเพียงเลยละ เฮาสิไปยืน เอาแคมราตั้งไว้แล้วมันเพียงเลยของเฮาละ นี่ มาเบิ่งต้นนี้ โอ้ บ่เห็น <laughs> ผู้ใดกดไลค์ได้เป็นเศรษฐีเด้อครับผม ผู้ใดกดแชร์ก็ให้มีเงินล้านเด้อครับเด้อ มาเบิ่งต้นนี้พี่นะ พุ้นนะ เพียงแอวแล้วต้นนี้ ว้าโธ่ เพียงแอวแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดกดไลค์ก็ให้เป็นเศรษฐี ผู้ใดกดแชร์ก็ให้มีเงินล้านเด้อพี่น้องเด้อนี่ ต้นนี้เขาปล่อยน้ำใส่หน้าบ้านเนี่ยนะนี่ พุ้น มีฮอดผักหอมป้อมพี่น้องเอ้ย ผักชี อันนี้กะดอกทานตะวันใหญ่คือกันเด้อพี่น้อง นี่ แต่มันต้นหากะเพียงหัวเข่าอยู่นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ หลายอยู่นี่ก็เลยดิ นี่ก็แม่นนี่ มันมีสองประเภท ตัวนี้เขาเคยเอามาแต่บ้านเวียดนามมาหว่านแล้วเลย มันแตกขึ้นเองพี่น้อง ปีกายนี่มันออกดอกแล้วมันหล่นลง ดอกทานตะวันใหญ่นี่แอมพรได้เบิ่งนี่นะพุ้น นี่ หน้าบ้านข่อยปลูกฮอดผักชีได้ผักหอมป้อมพุ้นได้พี่น้อง <laughs> นี่ดอกทานตะวันใหญ่นะครับผม นี่ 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 ภาษาลาวมันดอกทานตะเวนนั่นแหละพี่น้อง ดอกใหญ่ตัวนี้นะเห็นดิ พุ้น กินหมากได้ บ่ เอาเข้ามา นี่พี่น้อง พุ้น ตัวนี้กำลังปล่อยน้ำใส่เพิ่นพุ้น ตัวนี้แล้วคักหลายพี่น้องพุ้นนะ สามต้นนี่ดอกบักใหญ่แล้วนี่พุ้น เพียงหน้าเอิกเขาเลยนี่ พุ้น หน้าบ้านเฮามีตั้งแต่แนวกินพี่น้องเอ้ยพุ้น เสียดายต้นดอกพุ้น ดอกทานตะวันใหญ่หั่นนะพุ้น เสียดายต้นหมากยอข่อยพี่น้อง ตายอีหลี ต้นหมากยอนะเสร็จแล้ว นี่ได้ให้เบิ่ง ดอกไม้ก็เป็นอันนั้น นี่ต้นหมากยอตายซ้ำพี่น้องเอ้ย เหลือแต่ตอกดูบ่แตกบ่หยังมาเลยนี่นะ อันนี้ต้นงาช้างพี่น้องพุ้น เขาว่าปลูกแล้วสิเป็นเศรษฐีว่าซั่น โอ้ย บ่เห็นว่าเป็นเศรษฐีนำเขาจักเทื่อปานนี้ซั่นนะ ต้นงาช้าง ต้นลิ้นมังกรนี่พี่น้อง นี่ก็ลิ้นมังกรเนี่ยพุ้น ລີ້ນມັງກອນພຸ້ນ ຫາວ່ານຫາງຈໍລະເຂ້ ເຮົາເອົາມານອກເລີຍ ວ່າແຫ້ວແຈບແຈ້ງພີ່ນ້ອງ ມັນຢູ່ໃນງາມໆນີ້ນະ ວ່ານຫາງຈໍລະເຂ້ເຮົານີ້ນະ ມັນບໍ່ມັກແດດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ພຸ້ນນະ. ໂອ້ຍ ມັນລະເປັນຈັ່ງຊີ້ ແຫ້ວ ມັນຖືກແດດພີ່ນ້ອງ ມັນຢູ່ໃນຂຽວບັກຄັກໆເລີຍ. ອັນນີ້ແມ່ນລີ້ນມັງກອນ ໂຕນີ້ນະ ລີ້ນມັງກອນ. ອັນນີ້ກໍລີ້ນມັງກອນ. ເອົາ ລູກສາວມາແລ້ວ. ຮ້ອນບໍ່ລູກ? ມາຊິບໍ່ຫົດ ມັນຍັງໄວ້ກິນໂຕນະ ໃສ່ຕູ້ເຢັນໃຫ້ປ້າປ້າ.
ໃນຫ້ອງ ໃນ
ລົດເຈົ້າຫວາ? ໂອເຄ ໂອເຄ. ໂອ້ ລີ້ນມັງກອນ ລີ້ນມັງກອນ. ອັນນີ້ດອກອັນນ່າເສດຖີພີ່ນ້ອງ ເອົາມານອກມັນມີຄ່ອຍແດງ ມັນບໍ່ເຂົ້າໃຈເວີຍ. ເຮົາເອົາມາໄວ້ນອກຊີ້ນະ ມັນຖືກແດດຖືກຫຍັງ ມັນເລີຍແດງ. ແຕ່ເສຍດາຍຫຼາຍມື້ນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເສຍດາຍແຮງ ພໍຢາກຮ້ອງໄຫ້ນຳພຸ້ນລະນີ້. ພວກເຈົ້າພີ່ນ້ອງເຄີຍເຫັນບໍ່ ອັນຂ້ອຍຖ່າຍຫັ້ນນະ? ປາດໂທ້ ຕອນນັ້ນໃບສ່ຳສອງຝ່າມືນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດນີ້ເຫຼືອແຕ່ຕໍກຸດຸດ <laughs> ຕາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແຕກບໍ່ຫຍັງເລີຍ. ໂອ້ຍ ຕາຍ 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 ເບິດສະພາບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຕາເສຍດາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ມັນງາມແທ້ງາມວ່າ ຕອນນັ້ນໃບບັກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສອງຝ່າມືພີ່ນະ ໃບມັນນະ. ສະບາຍດີ ອ້າຍຄຳພັນເດ້ນີ້ ຫົດສວນ ບໍ່ມີຫຍັງໄລ່ຫຼິ້ນ. ຫົດສວນແລ້ວກໍເລີຍໄລ່ໄປນຳນີ້ເດ້ພຸ້ນ. ຫົດສວນໜ້າບ້ານຫຼັງບ້ານ ຈັກໜ້ອຍກໍຊິໄປຫົດຫຼັງບ້ານ. ຕອນນີ້ມັນກຳລັງໂຊດອກທານຕາເວັນຍັກ. ນີ້ ຖ່າຍຫົດສວນໃຫ້ເບິ່ງອີກເດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ທຳມະດາເດ້ຂ້ອຍນະພຸ້ນ. ຂໍໂທດເດີພຸ້ນ ເຢັນ. ຄັນເຮົາລ້າງເທົ້າຊີ້ລະ ໂອ້ ເຢັນດີຂະໜາດພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຂໍໂທດ ລ້າງຕີນຊະນຳ ເວົ້າແບບບໍ່ສຸພາບ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊີວິດປະຈຳວັນແນວນີ້ລະພຸ້ນ ດອກທານຕາເວັນຍັກນະຄັບຜົມພຸ້ນ. ນີ້ຫຍັງ? ຂີ້ຢູ່ໃສອີກ? ຂີ້ໃສ່ລົດວ່າ ເອີ ດຽວຊິສີດໃຫ້. ໂອ້ນະ ຕູ້ຄຳພັນຫົວຂວັນອີກ. ສີດກ່ອນລົດ ໄປໃສ? ຍັງບໍ່ໄດ້ໄປລ້າງປາກກະຍັງຢູ່ເທື່ອໜຶ່ງ. ຢູ່ໃສ ຂີ້ຢູ່ໃສອີກ? ເຖິງບໍ່? ບໍ່ອອກແລ້ວເນາະ. ອອກ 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 ອອກ. <laughs> ເອົາ ຕ້ອງທີ່ເປັນຢາງພລາສຕິກ ພລາສຕິກລູກ. ເດ້ ມັນບໍ່ແມ່ນ ມັນບໍ່ແມ່ນມີຕ້ານສາຍບໍ່ເຖິງຟາກນັ້ນ ມັນບໍ່ແມ່ນມີຕ້ານ. ຄັນແມ່ນມີຕ້ານນະ ມັນບໍ່ໄດ້ ຄັນມີຕ້ານນະ ມີຕ້ານແລ້ວມັນກໍອອກອັນນັ້ນເຕີ ບໍ່ເຖິງ. ເອົາ ລອງດຶງເບິ່ງ ຈະເຮັດເອງກໍໄດ້. ໄປ ຄືບໍ່ໄປລ້າງຫັ້ນ? <laughs> เอามือถูน้ำแหละ โอ้ย น้ำล้างสะอาดขึ้นอย่าง มันก็ฟงมัน รถมันก็ลายเลยเนาะ เห็นสันรถมันก็ลาย มอดคนแม่เป็นเพื่อน <laughs> หดผักอยู่บัดนี้นะพี่น้อง โอ้ สะอ่อนเพิ่นเพียงแอวแล้ว เห็นบ่ คุณ ดอกทานตะเวนยักษ์อันนี้เพียงแอวพี่น้องเอ้ย เพียงแอวผมแล้วพี่ หมากสาลีแห่งคักเพียงคอแล้วพี่น้อง มื้อหน้าสิไปถ่ายให้เบิ่ง เมื่อวานนี้ไปถ่าย เพียงแอว เพียงกกขาเนาะ มาได้ 3 มื้อ ขึ้นมาเพียงพี่ละ สาก็หดไป ล้างรถไปในตู้ไปเลย ล้างไปขี้นกซื่อๆ มอดให้พร้อม เออ สะดวก ไปสิหดผักต่อ อ่ะ จับนี่เจ้า นี่อีก ส่งเปียกหมดแล้วนะ โต๊ะตื่น <laughs> นี่มันได้ปล่อยน้ำใส่โคกหนองนาเขาพี่น้อง ไปเบิ่งโคกหนองนาเขาบัดนี้ <coughs> เฮาเฮ็ดโคกหนองนาน้อยพี่น้อง นี่เฮาปล่อยน้ำเป็นฮ่องไปจนฮอดพุ้นนะ เฮาขุดฮ่องไว้ทางข้างเลยพี่น้องนี่ นี่ดิ น้ำมันไหลลงนี่เนาะ มันก็สิไหลไป เห็นดอกไม้เฮาดีใจ พู้นฮอดหนทางพุ้นละพุ้น นี่มันไหลไปดิ นี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ มันคือน้ำบ้านเฮาได้นี่นะ นี่ เฮาเห็นมันคือโคกหนองนาสิ พุ้นมันไหลไปจนพี้แล้วฮอดพี้ พี้ จำถนนพี้เลยพี่น้อง พี่เฮาเฮ็ดมานะ จนนั้นก็มานี่แหละนี่ นี่ มาแล้ว มาแล้ว อันนี้ เห็นบ่ เฮาเปิดไว้จัก 2 ชั่วโมงมันก็ล้นขึ้นเลยพี่น้อง นี่ อยู่เมืองนอกก็มีโคกหนองนาน้อยข่อยเด้อ <laughs> โคกหนองนาใส่ดอกไม้พี่น้องนี่ นี่โคกหนองนาใส่ดอกไม้ มันสิไหลมาฮอดพี้ได้พี่น้องพี้ พี้นะ จนมาฮอดทางหลวงเขาพี้ละพี้ นี่ มาสุดอยู่นี่ มันเป็นน้ำ ให้มันเต็ม จนมันก็มาเต็มเลยพี่น้องนี่ พุ้น นี่กำลังไหลมาพี่น้อง มึงเด้อพุ้น คักบ่พี่น้อง โคกหนองนาของไอ้หนุ่มเพลย์บอย <laughs> นี่ เป็นโคกหนองนาพี่น้อง นี่ นี่กำลังไหลมานี่เด้อพี่น้อง เห็นบ่นี่คุณ มันปิดน้ำ เขาปล่อยน้ำมาใส่เลยหน้าบ้านนะคุณนะ แต่อยู่ออนตาริโอบ่ได้เด้อพี่น้อง น้ำออนตาริโอได้เสียเงินเด้ <laughs> อยู่รัฐกีเบกเขาแม่นน้ำเขาไหลอยู่ในกับค่าไฟเลยสำบาย นี่ก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะ รีวิวดอกไม้ให้เบิ่งงามแท้งามว่าเด้อคุณ คุณจะเบิ่งดูบ้านข่อยมีน้ำโคกหนองนาไหลอยู่หน้าบ้านเด้อพี่น้องเด้อ นี่คุณ โคกหนองนานี่ ปล่อยน้ำมา มันเต็มแล้ว หากโดนๆนะ หดเทื่อนึงบ่ได้หดทุกมื้อดอกพี่น้อง นี่ นี่ อันนี้เห็นบ่ ดอกทานตะวัน ตัวนี้ตัวทานตะวันใหญ่พี่น้อง ตัวนี้นี่ มันอยู่นี่ แต่ว่าต้นมันคือบ่ใหญ่ตัวนี้ พวกนี้เนาะ นี่เด้ นี่ อันนี้แม่นเบิด ตัวทานตะวันใหญ่อยู่ข้างหน้านี่พี่น้อง นี่ นี่ ไปฮอดพุ้น ดอกทานตะวันยักษ์ตัวนี้ ตัวนี้ละคักหลาย โอเคครับผม ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนอะ ขอบอกขอบใจ FC ติดตามชมไอ้หนุ่มเพลย์บอยเฮาไล่ดอกไม้หน้าบ้านให้เบิ่งพี่น้อง ไลฟ์สดดอกไม้หน้าบ้านให้เบิ่งว่าซั่นนะ อ้าว เห็นเบิดละนี่ ดอกทานตะวันเล็กกับดอกทานตะวันใหญ่อยู่หน้าบ้าน แต่ว่าต้นหมากยอหั้นตายเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เสียใจพอจะฮ้องไห้
Please subscribe.
โอเคครับผม
Only personal use is allowed.
ครับเด้อ ขอบใจที่เข้ามาเบิ่งหลายๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า โอเค บ๊ายบาย.